นั่งเฉย
ใครก็ได้ที่เล่าให้พ่อฟังได้
พ่อครับ หนูเดลิสเล่าได้พอหนูเนี่ยนะ
เด็ด
อยู่ตั้งแต่ต้นเหตุการณ์ยันจบเลยครับ
จริงเหรอลูก
จริงครับ
ดีเลยลูกที่งั้นเด็ดรีบมาเล่าให้พ่อฟังก็ได้ลูก
เดี๋ยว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 
อะอะไร
เดี๋ยวอันนี้ก่อนสิ
อะไร
อยู่เฉยสิ
อะไรของแม่เนี่ย
แม่ถามได้เลยสิ
ว่ายังไง
หนูลูกแม่ไหม
เอาลูกแม่สิ
อ้าวลูกแม่ หนูก็ต้องรู้นะว่าควรพูดยังไง
เอาก็ต้องพูดให้แม่ถูกคนเดียว
อ้ายเก่งมากแม่แม่จัดการเลยลูก
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวหนูจะพูดเลี้ยวมาให้แม่ ถูกคนเดียว
เก่งมากลูกรักเอาเลย
แม่รอเลย รอเลย
รอเลยใช่ไหม
อ่า
เอ้ย
เดี๋ยวถ้าหนูจะเล่าให้ฟังนะพ่อ
เอาเลยลูก
ทุกเช้าเนี่ยนะ
เออ
พ่อเนี่ยจะต้องออกจากบ้านไปทำงานใช่ไหมครับพ่อ
อู้
พ่อก็เข้าไปรับราชการลูก
ใช่ นี่พอพ่อเนี่ยนะก้าวเท้าออกจากบ้าน
เลย
แม่อีพวงนี่เป็นใหญ่เลยพ่อ
แน่นอน
ไม่นำซ้ำมันยังให้หนูเนี่ย ลงมาแกล้งพี่ธงชาติ แต่ตัวมันหนีไปเล่นไพ่พ่อ
เดี๋ยวเอ่อเอ่อ
อืม อืมอะไร
เลี้ยวให้แม่ถูกสิลูก
อะโอ้นี่เพิ่งเริ่มเรื่องเองนะเนี่ย
เหรอ
เพิ่งเริ่มเรื่องแม่นั่งเฉยๆเดี๋ยวหนูเล่าเลี้ยวให้แม่ถูกคนเดียว
เพิ่ง แน่นะ
เดี๋ยวเลี้ยวเลย
เมื่อกี้มันเกือบแล้วนะ
เออรอเลย
อ่ะเลี้ยวให้แม่ถูกแล้วลูกนะเอาเลย
นี่นะพอแม่มันหนีเล่นไพ่หนูเป็นเด็กอะหนูก็ไม่รู้
เออ
หนูก็ทำตามคำสั่งแม่อีพวง ก็เลยลงมาแกล้งพี่ธงชาติ พอหนูลงมาถึง หนูก็ต่อยหน้าพี่ธงชาติเลยอันนี้พี่ธงชาติไม่สู้ หนูก็ต่อยอีก พี่ธงชาติก็ไม่สู้ หนูก็ต่อยอีกอันนี้พี่ธงชาติหลบได้ หน้าหนูเนี่ยไปฟาดกับเอาหินแตกเลยพ่อ
เลี้ยวให้แม่ถูกสิลูก
ใจเย็นๆนี่แม่
แล้วเมื่อไหร่เล่า
นี่มันเพิ่งกลางเรื่องเองนะเนี่ย
ผมเพิ่งกลางเรื่อง
นี่กำลังเลี้ยวเนี่ยกำลังเลี้ยวเนี่ย
ผมกำลังเลี้ยว
กำลังเลี้ยวเนี่ย
มึงรีบเหยียบคันเร่งเลยด่วนเลยนะ
เออไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเลี้ยวเลยอ่า
เลี้ยวไปให้แม่ถูกลูกไป
แล้วเนี่ยหนูอะนะหน้าไวไฟกับหินแตกเลยเนี่ยพ่อเห็นไหม
โอ้โหลูกหน้าสวยๆเสียหมดเลย แล้วหนูทำยังไงเลยลูก
อันนี้หนูเจ็บมากเลยพ่อพอหนูเจ็บมากหนูก็ร้องเลยร้องเรียกแม่อีพวงเลย
เออ
นี่ พ่อรู้ไหมแม่อีพวงนี่มาจากไหนไม่รู้
ทำไมลูก
หยิบไม้ดุนมาเลยเลยพอมาถึงไม่พูดพร่ำรำเพลงฟาดพี่ธงชาติปั๊บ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 โอ้ยอีมิดแกนเอ้ย
เออ โอ้โห
อะไรของมึงเนี่ย
แม่นะลูกแม่นะลูก
กูก็จะเล่าเรื่องให้พ่อกูฟัง
โอ้โห
กูยิ่งจะลืมเรื่องอีนี่ทักไม่หยุด
โอ้ยเลี้ยวไปแม่ถูกสิ
นั่งเฉยๆนั่งประคองมงกุฎไว้
โอ้โห
ไม่ต้องพูด
เอาครับ ขอโทษครับลูก
แล้วอันนี้ พี่ตุ้มมงเข้ามาช่วย
เล่าต่อลูก
โดน
แต่แม่อีพวงไม่ฟัง แม่อีพวงหยิบไม้ตีหัวพี่ตุ้มมงแตกเลยพ่อ
ลูกหายกูเต็มเต็มๆเลย
นี่เรื่องราวทั้งหมด
แม่อีพวงผิดคนเดียว แม่ กูเลี้ยวให้มึงแล้ว
เลี้ยวเฮียเร็วน้ำตาลเลี้ยวที่ถูกที่ไหนล่ะเฮ้ยไม่ได้เลือกเลย
จัดการเลย
เป็นลูกภาษาอะไรเนี่ยฮะ
นี่แม่เจ้าผิด
โอ้
แต่ว่า
เออ
ตุ้มมง
ไม่ผิด
ตุ้มมงไม่ผิดโธ่ตุ้มมง ตุ้มมงลูก ตุ้มมง
คุณพลเลอไทยเห็นว่าเจ้าตุ้มมงลูกชายไม่ผิด จึงเข้าไปโอบลูกครับ
ตุ้มมงลูก ตุ้มมงพ่อขอโทษนะลูก โอ้ตุ้มมง ตุ้มมงอ่ะตุ้มมงพ่อขอโทษนะลูก พ่อตีผิดเองลูก
พ่อตีไม่ผิดหรอก
พ่อตีผิดเองลูกตุ้มมง
พ่อตีไม่ผิดหรอกครับ พ่อตีถูกทุกทีเลย เข้าเป้า
ไม่ใช่ พ่อไม่ได้หมายความแบบนั้นลูก พ่อหมายความว่าตุ้มมงน่ะไม่ใช่คนผิด แต่ว่าพ่อมาตีตุ้มมง ตีตุ้มมงคนเดียวเลยทั้งๆที่ตุ้มมงไม่ได้ทำผิดไงลูก ตอนนี้พ่อรู้แล้วว่าใครผิดแต่พ่อจัดการให้นะลูกนะ
งั้นพ่อจัดการให้ตุ้มมงด้วย ถ้าเกิดพ่อมาจัดการตุ้มมงตุ้มมงจะถือว่าพ่อเป็นคนหลงเมียกินน้ำแช่ตะปิ๊
ได้ ได้ ไม่เอาลูกตุ้มมงไม่ดีนะลูกไม่เอาไม่เอาไม่พูดนะลูกนะ ไม่ดีนะลูกอย่าพูด
รอบเดียวพอแล้วพ่อ
เดี๋ยวพ่อจัดการให้
ครับ
ใจเย็นๆลูก
คุณคุณพี่คะแหมคุณพี่
ไม่ต้องห่วง พ่อจัดการให้
กลับมาทั้งทีเนี่ยคุณพี่รู้ไหมคะว่าอีฉันน่ะมีเซอร์ไพรส์มากๆเลยอาหารการกินคุณพี่หิวข้าวแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวอีฉันเนี่ยจะให้เดชที่ลูกชายเนี่ยเอาสำรับกับข้าวมาให้นะคะเมเมนูเมนู แกงส้มไงคะแกงส้มคุณพี่พักเหนื่อยๆจริงสิคะขึ้นกระบวนก่อน
จริงหรือเปล่า กำลังหิวพอดีเลย
อ้าว
แน่นอนนะ นี่คุณพี่นั่งตรงนี้นะ นั่งตรงนี้นะเดี๋ยวดิฉันนวดให้ก็ได้อีหนูอีหนูเอาสำหรับกับข้าวมาให้คุณพ่อที่ลูกเลย
ขอบใจมาก
อ้าว
มาแล้วโอ้โห
ยังไงอ่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ก็นิดหน่อย
ท่านผู้ฟัง จงนั่งลงไม่จำผมได้ไหมนักเล่า นิทานเล่าแทรกภาสิทธิ์นะอดีตการให้ท่านวิจารณ์ กันตามสบายมีครอบครัวหนึ่ง ไม่ยากไม่จนมีบุตรกันหลายคน ทั้งหญิงและชายแต่มาหลงเมียซะแล้วไอ้เหี้ยหลังลาย
พวงระยะ
เออไปค่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจคือจะดูว่าหลังลายหรือเปล่า
ดูอะไรจ๊ะ
ไม่มีอะไรจ้ะ
เดี๋ยวพี่ดูของพี่เอง
โอ้ค่ะเชิญค่ะ
ตุ้มง
ครับ
ตุ้มมงร้องอะไรในลูก
ร้องแหล่พรพิรมครับ
โธ่มาร้องร้องแหล่พรพิรม
ใช่
แล้วทำไมมาร้องตอนนี้นะลูกพ่อกำลังเคลียร์กับแม่อยู่
เอา ร้องไล่ฝนนะพ่อ
โอ้โห เป็นไงลูก มีท่าทีว่าจะหยุดไหม
ไม่หยุดเลยสงสัยต้องอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหอ่าเดี๋ยวพ่อจัดการให้เอาเป็นว่าตุ้มมงใจเย็นๆนะลูก
ครับ
เดี๋ยวพ่อเนี่ยจัดการให้เลยรับรองว่าตุ้มมงไม่เจ็บตัวฟรีแน่นอนลูก
ครับ พ่อต้องจัดการด้วย ถ้าเกิดพ่อไม่จัดการ พ่อจะกลายเป็นคนหลงอย่ากินน้ำแช่น้ำ
อุ้ยไม่เอาลูกไม่พูดนะลูกนะ นะ
กะเอาตายเลยไง
ทำไมลูก พ่อไม่เอาชีวิตตุ้มมงอยู่แล้ว เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูกพงระยะ
ค่ะคุณพี่
ลงมาคุยกับพี่หน่อยสิ
คุณพี่มีธุระอะไรเหรอคะ คุณพี่หิวข้าวเลยไหมล่ะเดี๋ยวอีฉันเนี่ยจะให้คุณลูก
ไม่เป็นไร
อะ
พี่ยังไม่หิว
โอ้โหหิวได้ไงคะ
จากที่พี่ถามเด็กๆทุกคนภายในบ้านหลังนี้ รวมทั้งตัวพี่เอง ทุกคนมีความคิดเห็นตรงกัน ว่าพวงระยะเป็นคนผิด